สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมสะสมคะแนนนะครับนำคะแนนที่เราได้รับมานั้นไปแลกเป็นเงินนะครับ ซึ่งแอปนี้สามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทจุดห้าสิบ สตางค์ด้วยกันนะครับ ก็เป็นการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยตรงนะครับ ถ้าใครมีความสนใจหาเงินฟรีหรือการหารายได้เสริมนะครับ เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหารายได้แล้วก็อัปเดตการถอนเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้เราจะมาถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่ล่าสุดนะ ก็นะเป็นการถอนเงินครั้งแรกของผมด้วยในส่วนของแอปนี้นะ แอปนี้สามารถถอนเงินได้จริงนะ มีรีวิวจากคนที่เขาเคยเล่นมานะครับ เขามาคอมเมนต์ใต้คลิปของผมนะ เป็นคลิปของ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าได้เงินจริงนะ ถอนเงินได้จริง แล้วก็ อี พี ที่สามของวันนี้วันนี้เป็น อี พี ที่สามนะก็จะเป็นในส่วนของของการถอนเงินนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป YukiMatch นะครับ ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการจับคู่นะ คือเล่นเกมจับคู่รูปภาพทุกคนนะ ก็ในส่วนของการถอนเงินนั้น ผมจะถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยตรงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับผมนี่ทุกคนนะ ตอนนี้นะครับผมมีเหรียญประมาณ สี่แสน กว่านะ เดี๋ยวผมขอเอาเหรียญเพิ่มนะ เห็นมีการแจ้งเตือนตรงนี้ก็คือเป็นการรับเหรียญเพิ่มจาก Referral ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ทุกคน อ่านี่ทุกคนนะก็คือเป็นเหรียญที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินกันก่อนนะครับ มาที่ข้างบนนี้ก่อนทุกคนนะ กดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะถอนเงินนะ สามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือจำนวนคะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทเนาะ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาททุกคนนะ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนเท่ากับ สิบ บาทนะครับ แล้วก็นะครับผมนะเราก็ต้องอ่าเผื่อประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ทุกคนนะก็น่าจะสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะครับ วิธีการหาคะแนนหาได้จากไหน หนึ่ง คือทำภารกิจประจำวัน สอง อัปเกรดระดับ วี ไอ พี ของเรานะครับผมอ่าโอเค ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรากดตรงนี้เลยนะครับอ่าเริ่มไปเริ่มบอกเลยตรงนี้คือกฎของการถอนเงินเขาบอกว่าข้อหนึ่งบัญชีผู้รับแต่ละบัญชีสามารถถอนเงินสดได้เพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งวัน ข้อสองหากพบว่าคุณได้รับกำไรจากการโกง บัญชีของคุณจะถูกระงับ และยอดเงินในบัญชีทั้งหมดจะถูกหักออก สาม รายได้จากการถอนปกติจะถูกโอนเข้าบัญชีของผู้รับอ่าเข้าบัญชีผู้รับของคุณภายใน สาม วันนะครับ สี่ หากคุณพบปัญหาใดๆในระหว่างขั้นตอนการถอนเงินโปรดติดต่อเรา การติดต่อน่าจะเป็นตรงนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปนะครับ อ่า น่าจะเป็นการติดต่อทุกคนนะ มี สาม ช่องทางคือ Telegram Facebook แล้วก็ Gmail เดี๋ยวเรากดไปที่ Telegram นะครับผม อ่า Telegram นะครับ อะโวคาโดเหรอ ที่เขาเขียนเมื่อกี้ อันนี้คือเป็น Telegram นะครับผมอ่าเป็นอะโวคาโดเกมทุกคนนะ ผมกดจอยแล้วกันนะครับ อันนี้คือเป็น Telegram ของทางแอปพลิเคชันของเขานะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ อันนี้คือทาง Facebook Page นะครับอ่าก็ถูกใจได้เนาะ ผมว่าจะทักไปหน่อยทุกคนนะ เผื่อว่าเราสามารถที่จะค้นหาได้เจอนะครับ Hi โอเค ตามนั้นแล้วกันทุกคน เขาส่งข้อความมามาว่า อ๋อ Hello withdraw request เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับผมนะถ้าเราจะทำการถอนเงินนะครับผม โอเค Gmail ผมไม่ได้ติดต่อไปนะครับ วิธีการถอนเงินก็คือกดว่าสร้างบัญชีถอนใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมทุกคนเกณฑ์ถอนเงินคือ สิบ บาทจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ ซึ่งผมมีประมาณ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะ ผมจะถอนไปนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา สิบ ตัวด้วยกันตรงนี้นะ แล้วก็กด confirm ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเบอร์ True Money Wallet แล้วก็ผมจะกดถอนเงินสดนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับสำเร็จแล้วทุกคนนะ ข้อมูลธุรกรรมของคุณจะถูกส่งไปยังระบบบัญชีการถอนเงินของคุณ จะได้รับการโอนภายใน สาม วันแน่นอนนะทำการโปรดอดทนรอสนุกกับเกมนะครับ กดแน่นอนทุกคนนะ แล้วก็กดที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้ทุกคน อ่า นี่ทุกคนนะ เราก็กดถอนเงินไปนะครับ วันนี้เลยนะ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ ที่เราถอนไปนะ ผมนึกว่ามีเงินเข้ามาแล้วเมื่อกี้ตกใจ <laughs> โอเคนะครับ ต่อมานะครับ อ่ามาดูนะ เราเล่นเกมอ่ามาที่เริ่มต้นเลเวลทุกคนกดเข้าไปเลย เป็นเกมการจับคู่นะครับ เราก็จับคู่ที่มีภาพเหมือนกันนะครับ อ่า ก็คือจับคู่ไปเรื่อยๆทุกคน นี่ทุกคนนะ ก็จับไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ก็คือว่าด่านนะคือเลเวลถ้าเราอยู่ในเลเวลที่สูงขึ้นนะ ก็คือรูปภาพที่เราจะจับคู่นั้นก็จะมีเยอะเพิ่มขึ้นหรือปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับผม อ่า อันนี้คือผมได้รับรางวัลนะครับ ก็เวลาที่เหลือ ยี่สิบ นะครับ ก็คือผมก็จะกดรับรางวัลนะ เรากดรับรางวัลแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะผมได้รับเป็นคะแนนเข้ามาทุกคนเมื่อกี้นะ ต่อไปก็ก็คือเป็นคะแนนตรงนี้นะคะแนนตรงนี้คือเป็นการถอนเงิน หกร้อย บาทต้องใช้ประมาณ เก้าแสน กว่าทุกคนนะ ในส่วนของการถอนเงินเมนูนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไปได้อีกทุกคน เรียบร้อยทุกคนนะ น่าจะหมดแล้วแหละนี่ทุกคนนะ พอผ่านด่านปั๊บ เราก็จะได้รางวัลตรงนี้ต่อนะครับ เห็นไหมตรงนี้คือเป็นคะแนนตรงนี้นะ เราจะได้ไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เป็นคะแนนเอาไว้ในการถอนเงิน อ่า หกร้อย บาท เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแต่เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเรากดคำว่ากำไรห้าเท่า แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับเป็นคะแนนในส่วนของการ ถอนเงินหกร้อยบาทนะตรงนี้ก็คือต้องใช้คะแนนประมาณหนึ่งแสนเออเก้าแสนหกหมื่นคะแนนเท่ากันด้วยกันนะถึงจะได้ไปหกร้อยบาทนะแล้วก็ได้ยินไว้แว่วว่านะครับ ใครที่จะถอนตรงนี้นะมีเพื่อนๆของเราที่คอมเมนต์ใน อี พี ที่สองถ้าจะไม่ผิดนะเขาบอกว่าถ้าจะถอนตรงนี้ก็คือว่าคะแนนของเขาครบแล้วแหละเนาะพอจะกดถอนเงินก็คือเขาบอกว่าต้องอยู่ใน วี ไอ พี ที่สามก็คือ วี ไอ พี ตรงนี้นะ ต้องอยู่ใน วี ไอ พี ที่สามนะตอนนี้ผมมี วี ไอ พี ที่สามแล้วนะซึ่งผมก็กำลังสะสมเงินตรงไอ้กำลังสะสมคะแนนตรงนี้ก่อนนะให้ครบ เก้าแสนหกหมื่น คะแนนถ้าครบเมื่อไหร่ผมจะลองถอนนะและถ้ามีให้เราทำภารกิจเช็คอินอะไรแล้วเปล่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งตรงการถอนเงินหกร้อยบาทนะครับผม โอเคนะตรงนี้คือการ หาคะแนนตรงนี้นะครับเห็นว่าสัญลักษณ์คะแนนนะครับผมนะก็คือเป็นการหาคะแนนตรงนี้นะครับผมหมดเลยเนาะ วิธีการหาคือเล่นแอปนี้สามสิบนาทีนะครับสอง ใช้ไอเทมในส่วนการเล่นเกมนะครับผมนะ สี่ครั้งก็จะได้ห้าสิบเหรียญนะก็คือจะได้ห้าสิบคะแนนเปิดของขวัญนะครับห้าครั้งจะได้ไปสามสิบคะแนนระดับที่ชัดเจนสาม สามระดับก็ก็คือผ่านด่านเนาะสามด่านก็ไปจะได้ไปยี่สิบคะแนน ชมวิดีโอโฆษณานะครับจะได้หกสิบคะแนนนะครับผมอันนี้คือในส่วนของภารกิจรายวันนะครับต่อไปคือในส่วนของผูกพันตรงนี้ก็คือว่าเป็นการ ใส่รหัสคำเชิญเนาะซึ่ง ถ้าหากว่าใครนะครับที่มีความสนใจนะที่จะ เล่นแอปนี้แล้วก็สนใจรับคะแนนตรงนี้ห้าร้อยคะแนนนะก็คือจะมาสะสมตรงนี้เนาะก็สามารถที่จะมาใส่รหัสคำเชิญนะของใครก็ได้ทุกคนนะ จะใส่ของใครก็ได้นะครับอ่าก็ใส่ไปจะได้ไปห้าร้อยคะแนนด้วยกันตรงนี้เนาะส่วนร้านค้าก็คือเป็นการเอาเป็นเพชรผมเรียกเพชรแล้วกันเนาะสีเขียวนะครับ มาซื้อคะแนนตรงนี้ทุกคนนะมาแลกแล้วกันเนาะก็สามารถที่มาแลกได้แล้วก็นำคะแนนตรงนั้นมาถอนเงินได้นะครับผมนะ แล้วก็สมาชิก วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี จะได้เป็นคะแนนตรงนี้นะถ้าเราได้รับอันดับนะจะได้เป็นคะแนนที่เอาไว้ในการถอนเงินขั้นต่ำสิบบาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับวิธีการหาคะแนน วี ไอ พี ก็จะคือเป็นการหาตัวนี้เห็นไหมทุกคนสีเขียวตรงนี้นะ ก็หาได้ยังไงนะหาได้จาก การที่เราเชิญเพื่อนก็สามารถที่หาได้เหมือนกันนะครับนี่ทุกคนเห็นไหม ก็จะได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้คะแนนการถอนเงินด้วยแล้วก็จากการที่เราทำภารกิจรายวันตรงนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้เนาะตรงนี้เห็นไหม จะมีคะแนนตรงนี้ให้เราแลกนะครับแต่ว่าเราต้องไปหา กำปั้นก่อนนะให้ครบนะครับตรงนี้ก่อนนะก็จะหากำปั้นให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ไปห้า สามร้อยก็ได้ไปห้า สี่ร้อยห้าสิบก็ได้ไปห้า หกร้อยก็ไปก็ได้ไปห้านะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สุดท้ายคือตรงนี้นะครับ เสมอก็เป็นการแข่งขันระดับทั้งหมดนะของเซิร์ฟทุกคนนะก็ สะสมคำปั้นทุกคนนะแล้วก็ลุ้นรับในส่วนของเพชรนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะ วิดีโอนี้ทุกคนนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็สำหรับคนที่สนใจในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับเอาไปพิจารณากันได้เลยว่าเรานั้น เหมาะกับเราหรือเปล่านะครับแต่ว่าบอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่ว่าจะได้เยอะๆเนาะมันก็จะได้เป็นค่าขนมทุกคนเนาะตรงนี้นะครับผมนะก็เอาไว้เล่นเกมคลายเครียดนะระหว่างรอ รออะไรสักอย่างรอซื้อข้าวรออ่ารอกินข้าวอะไรพวกนี้นะครับรอขึ้นรถไฟรอขึ้นรถบัสอะไรพวกนี้เนาะก็สามารถที่เล่นเกมไปพลางๆได้เลยนะครับผมวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ